สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถขุดค่าย Caterpillar Caterpillar นะครับ หรือว่า Cat สามสองห้านะพี่น้องสามสองห้า ค่อนข้างจะใหญ่ครับสามสองศูนย์นี่ใหญ่แล้ว เจอเจ้าสามสองห้านี่ บึกเลยครับบึกเลย นอนอย่างเดียวครับพี่น้องนอนพักผ่อนอย่างเดียว ปลุกยังไงก็ไม่ตื่นครับพี่น้อง นะครับ ตัวนี้ เอ๊บอกว่าเฮียเขาบอกว่าขายนะพี่น้องขายนะ ใครที่เป็นนักปั้นก็ลองสอบถามชาติ เจริญทรัพย์ได้นะครับ เพราะว่า ช่วงล่างยังปึ๊กครับ สวดทรงองค์เอวโอเคเลยครับ นี่ถ้าเอาไปอาบน้ำแล้วก็ปะแป้งแต่งตัวนี่ก็ แม่จำกันไม่ได้เลยพี่น้องกิ๊กเลยนะครับ ถือว่ากิ๊กเลย ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่นรุ่น B ครับสามสองศูนย์ สามสองห้า B น่าจะ V ต้องดูว่า V หนึ่ง V สอง ครับเดี๋ยวต้องไปดูบาร์โค้ดให้นะครับหรือว่าดู serial เขา นะครับ ก็ถือว่า คลาสสิกกันพี่น้องเพราะว่าจอดใน <laughs> หมอบไว้เลยครับหมอบไว้เลย หมอบไว้ในกองหญ้าเลย นะครับ ถือว่ายังกิ๊กเลยนะครับ โอ้แท็กนี่เต็มเต็มเลยน้องแท็กนี่เต็มไปเลย นะครับ boom arm ไม่มีปะโอ้ใหญ่ครับใหญ่ ใหญ่มากครับน่าจะยี่สิบห้าตันมั้ง นะครับ น่าจะยี่สิบห้าตันนั่นแหละ เดี๋ยวผมพาดู พาดูช่วงล่างครับ จริงแล้วเป็นสามสองศูนย์นะครับ อืมสามสองศูนย์ เดี๋ยวนะ หนึ่ง หนึ่งแปดเก้าสองสามสองศูนย์นะครับพี่น้อง จะเขียนว่าสามสองห้า อ่ะ ช่วงล่างเป็นไงโอ้ใบแท็กอยู่เต็ม โซ่ก็ยังเดินได้ครับโซ่ นะครับ เฟรมยังเปรี้ยครับ sprocket โอ้อยู่เต็มครับพี่น้อง เต็มสูบเลย หัวเก๋ง ไม่มีผุนะครับแต่ว่าอีกข้างหนึ่งก็ กระจกกระจกนั้นอยู่ข้างบนเขาไม่ได้พับ จริงน่าจะปิดกระจกไว้นะครับ แท็กเต็มเลย นี่ครับ โอ้คลาสสิกมากๆ หาดูยากพี่น้องโอ้ ก็ <laughs> เข้าป่าพี่น้องเข้าป่า โอ้ยแม่เจ้าเว้ย ดูไอ้ปุงกีดิพี่น้องเอ้ย ใหญ่โคตรๆครับปุงกีนี่ โอ้หนึ่งหนึ่งจุดสองไม่อยู่ครับ ไม่อยู่แน่เลย ใหญ่มากๆครับปุงกี boom arm นี่เปรี้ยนะครับเหล็กเดี๋ยวผมคืบให้ดูนะ ว่ามันกี่คืบ นี่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้หกยังเหลืออีกครับ หกคืบครับพี่น้องพี่น้องลองคืบดูนะหกคืบกับอีกครึ่งนะครับ ใหญ่มากๆครับโอ้หลบก่อน นี่ครับ โอ้ boom arm ใหญ่มาก นี่คลาสสิกสุดๆหาดูไม่ได้แล้วพี่น้อง นะครับไอ้เจ้าสามสองศูนย์นี่ B ตัว B ครับ นี่ครับช่วงล่าง อยู่เต็มเลย ใครที่เป็นนักปั้นนะครับ จัดเลย นี่ครับโอ้เหล็กยังแข็งอยู่แข็งมากๆเหล็ก ดู control หน่อยดิ ดู frame พี่น้องดู frame ก่อน นี่ครับ เหล็กยังแข็งโป๊กเลย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อนพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับข้างใน control สั้น <laughs> ยังอยู่ครับ โอ้เดี๋ยว กล้วยเหลือมพี่น้องโอ้ ยายเหลือมมารบกวนในยุ่งเลย นะครับ <laughs> กลัวกันนะชาติเจริญทรัพย์กลัวกันอ่ะแคเรีย แคเรียสองตัวพี่น้องนะอ่ะ สามสองศูนย์จริงเป็นสามสองศูนย์นะครับน่าจะ วี หนึ่งหรือ วี สอง ไม่แน่ใจ แต่เขียนว่าสาม สามสองห้าพุงกีใหญ่มากๆนี่ครับ อ่า ท่านใดสนใจสอบถามได้นะครับอ่า จบด้วยขอจบด้วยร้อนมากครับพี่น้องอยู่ในป่าด้วย กลัวพี่เหลือมมาหานะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ